ขณะที่การแข่งขันกีฬาในบ้านเราเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมากับวอลเลย์บอลนาว26 อะคาเดมี่ลีกถือว่าสู้กันได้อย่างสูสีก่อนที่เป็นทีมโคราชเฉือนเอาชนะราชมงคลธัญบุรีแต่แบบสนุก 3-2 เซตครับ นี่คือการแข่งขันที่บอกได้ว่าเป็นประตูก้าวแรกสู่บันไดทีมชาติของนักตบลูกยางรุ่นใหม่ครับวอลเลย์บอลนาว26 อะคาเดมี่ลีก 2016 เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมากับคู่ถ่ายทอดสดทางช่องนาว26 เป็นการแข่งขันนัดที่ 2 ของทีมชายครับราชมงคลธัญบุรีเจอกับทางด้านนครราชสีมาและโดนกันยาวถึง 5 เซตก่อนจะเป็นโคราชเฉือนชนะไปได้ 3-2 เซต 25-17 22-25 23-25 25-23 และ 17-15 ครับใช้เวลาแข่งขันทั้งหมดยาวนานครับ 2 ชั่วโมง 23 นาที ผลการแข่งขันในคู่แรกประเภททีมชายเกษตรศาสตร์เอาชนะวิง 46 พิษณุโลกครับขาดลอย 3-0 เซต 25-21 25-21 และ 25-13 ครับการแข่งขันแมตช์ต่อไปในวันจักรีครับวันพุธที่ 6 เมษายนนี้คู่ถ่ายทอดสดเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งนั้นจะเป็นการแข่งขันในประเภททีมหญิงบางกอกกลาสจะพบกับนครราชสีมาติดตามกันได้นะครับเกาะขอบจอทางช่องนาว 26 นะครับ